คลิปนี้ผมก็จะมา DIY กระบะปูนสำหรับงานฉาบฝ้าจากเศษท่อ PVC นะครับตัวนี้จะเป็นท่อ PVC 4 นิ้วนะครับ ผมก็จะเอามาตัดขนาด 36 เซนนะครับ จากนั้นผมก็จะหาผนังกำแพงเรียบๆนะครับ เพื่อจะวางแล้วก็ขีดให้เป็นวงกลมนะครับ เวลาตัดก็จะได้ตรงนะครับ เมื่อได้เส้นเรียบร้อยแล้วก็จะใช้เป็นหินเจียไร้สายนะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการขีดเส้นอีกนะครับ เพื่อจะทำการแบ่งท่อออกนั่นเองครับ ผ่าครึ่งตรงนี้เลยนะครับ ใช้หินเจียเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะนำท่อที่ผ่าแล้วไปลนไฟนะครับ โดยการใช้เตาแก๊สแบบนี้นะครับลนไปจนอ่อนแล้วก็ทำการยืดท่อ PVC ออกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้กระดานนะครับ กดทับไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้แผ่น PVC เรียบๆแบบนี้มา 1 แผ่นนะครับ จากนั้นก็จะนำมาขีดเพื่อตัดให้ได้ขนาดตามต้องการนะครับ โดยผมจะเอาขนาดแค่ 30คูณ30 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไปนะครับ จากนั้นก็เริ่มทำการขีดแบ่งเพื่อจะหาจุดศูนย์กลางนะครับ ไปหาด้ามไม้มาสักอันนึงนะครับ เพื่อจะมาเจาะใส่นะครับผม จากนั้นก็เจาะรูเข้าไป 1 รูนะครับ แล้วก็ทำการยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกระบะใส่ปูน หรือว่ากระบะปูนสำหรับงานฉาบฝ้านั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียและก็แนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาติดตามชมคลิปสร้างบ้านด้วยตัวเอง EP หน้าตอนฉาบฝ้ากันนะครับ